สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัฐจิมา คงศรี วันนี้จะมาพูดเรื่องการพัฒนาการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับกฎหมายลักษณะตั๋วเงินและบัญชีเดินสะพัดค่ะ จะมีลักษณะอยู่สามประการด้วยกันค่ะ หนึ่ง ความตระหนักในคุณค่าคุณธรรมจริยธรรม ความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ สอง ความมีวินัยตรงต่อเวลาและมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมค่ะ สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถในการทำงานเป็นทีม ความเคารพสิทธิและเชื่อฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคมค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ความตระหนักในคุณค่าคุณธรรมและจริยธรรม ความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ คุณธรรมนะคะ คือหลักของความดีความงามความถูกต้อง ซึ่งจะแสดงออกมาโดยการกระทำทางกายวาจาและจิตใจของบุคคลแต่ละบุคคลค่ะ จริยธรรมนะคะ คือกฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของตนในสิ่งที่ดีงามเหมาะสม และเป็นที่นิยมชมชอบ หรือยอมรับจากสังคมค่ะ เพื่อความสันติสุขแห่งตนเองและความสงบเรียบร้อยของสังคมค่ะ ความเสียสละนะคะ คือการให้การเสียสละสิ่งที่ตนเองมีอยู่หรือกำลังจะได้รับค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยการให้นั้นน่ะจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและสังคมค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และงานที่ตนได้รับมอบหมายค่ะ ปฏิบัติด้วยความจริงใจและไม่คดโกงหลอกลวงผู้อื่นค่ะ บทบัญญัติที่นำมาประกอบในหัวข้อนี้นะคะ คือมาตรา เก้าเก้าแปด ค่ะ ซึ่งจากบทบัญญัตินะคะ จะเห็นได้ว่าธนาคารนั้นควรมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อวิชาชีพและหน้าที่ของตนเองในการใช้เงินไปตามเช็ค ซึ่งจะต้องมีความระมัดระวังค่ะ และต้องปราศจากจากความประมาทเลินเล่อค่ะ ข้อสองนะคะ ความมีวินัยความตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมค่ะ ความมีวินัยนะคะ เป็นกฎเกณฑ์กฎระเบียบข้อบังคับการปฏิบัติสำหรับควบคุมความประพฤติของตนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม เป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียว อันจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ความตรงต่อเวลานะคะ คือการถือกำหนดตามเวลาสำหรับกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นการให้เห็นคุณค่าความเท่าเทียมกันค่ะ ความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ ภาระหน้าที่ของบุคคล ซึ่งเกี่ยวข้องและมีส่วนร่วมต่อสวัสดิภาพของสังคมที่ตนเองเป็นสมาชิก ด้วยเหตุที่บุคคลทุกคนล้วนเป็นส่วนประกอบของสังคมค่ะ ไม่ว่าสังคมนั้นจะเป็นขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่ค่ะ ความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ความรู้สึกรับผิดต่อส่วนรวมค่ะ แล้วการกระทำหรือการละเว้นการกระทำใดๆ ที่จะไม่ทำการให้เกิดผลเสียหายแก่ส่วนรวม แต่ทำให้เกิดผลดีแทนค่ะ บทบัญญัติที่นำมาประกอบในหัวข้อนี้นะคะ คือมาตรา เก้าสี่สี่ ค่ะ จากบทบัญญัติจะเห็นได้ว่าตั๋วแลกเงินซึ่งให้ใช้เงินเมื่อได้เห็นก็ย่อมพึงจะใช้เงินในวันเมื่อยื่นตั๋ว ทั้งนี้ต้องยื่นให้ใช้เงินภายในกำหนดที่บังคับไว้ ดังนั้นต้องคำนึงถึงความมีวินัยความตรงต่อเวลาความรับผิดชอบต่อตนเองตามกฎหมายที่กำหนดไว้ค่ะ สาม นะคะ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีความสามารถในการทำงานเป็นทีมค่ะ การเคารพสิทธิและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคมค่ะ ความมีภาวะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นำพาผู้ตามให้ก้าวไปข้างหน้าและสร้างความร่วมมือให้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมาย สู่ความสำเร็จได้ค่ะ ความมีภาวะเป็นผู้ตามที่ดีนะคะ คือจะต้องสามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้นำให้บรรลุผลสำเร็จค่ะ ร่วมมือช่วยเหลือและสนับสนุน รวมทั้งไม่คัดค้านและเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้นำค่ะ เพื่อให้ผู้นำปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นการเปิดมุมมองของเราให้กว้างขึ้นค่ะ ได้รับความรู้ใหม่ๆ เป็นการฝึกความอดทนไม่โต้แย้งด้วยอารมณ์ค่ะ และเป็นการร่วมมือกันหาข้อมูลและทางออกที่ดี ให้แก่ปัญหาและเรื่องราวต่างๆค่ะ การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับนะคะ เป็นกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตการงานทรัพย์สิน และเพื่อความสงบเรียบร้อยค่ะ บทบัญญัติที่นำมาประกอบในหัวข้อนี้นะคะ คือมาตรา เก้าสองสอง ค่ะ จากบทบัญญัตินะคะ ในกรณีวรรคแรก ผู้สลักหลัง ต้องสลักหลังตั๋วเงินปราศจากเงื่อนไข หากมีข้อกำหนดเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ ให้ถือว่าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขนั้นไว้เลย ส่วนในกรณีวรรคสองนะคะ หากมีการสลักหลังโอนตั๋วเงินแต่เพียงบางส่วน ผลการโอนตั๋วเงินนั้นจะถือว่าเป็นโมฆะค่ะ ดังนั้น ผู้สลักหลังตั๋วเงินต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับกฎหมายที่ระบุไว้ให้ถูกต้อง เพื่อให้การสลักหลังโอนตั๋วเงินนั้นมีผลเป็นสมบูรณ์ค่ะ